สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ Haval สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี รุ่นเรือธงที่ถูกพัฒนามาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่าซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งสำคัญในตลาดที่หลายคนรอคอย เริ่มกันที่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก Haval สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความคมชัดและมีมิติ สะท้อนบุคลิกที่แข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหรา กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ ถูกปรับให้ดูล้ำสมัยด้วยลายเส้นโครเมียมที่ต่อเนื่องกับไฟหน้าแบบเลดแมทริกที่ให้ทั้งความสวยงามและการส่องสว่างที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนนกันชนหน้าและช่องดักลมถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและช่วยเรื่องแอโรไดนามิก ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ยาวต่อเนื่องทำให้ดูปราดเปรียวมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วตามแต่ละรุ่นย่อยซึ่งเสริมให้ภาพลักษณ์โดยรวมของรถดุดันและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถยังมีไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบให้ต่อเนื่องกันเป็นเส้นเดียว ให้ความรู้สึกทันสมัยและกว้างขวางมากขึ้น ต่อมาที่สมรรถนะการขับขี่ ฮาวาล สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนามาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์มีให้เลือกหลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบชาร์จไฮบริด และในบางตลาดยังอาจมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ จุดเด่นคือเครื่องยนต์เทอร์โบใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า สองร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ทำให้การเร่งแซงและการขับบนทางไฮเวย์ทำได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อจะมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่นโหมดสปอร์ต โหมดออฟโรด และโหมดประหยัดพลังงานทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกใช้ได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ฮาวาล สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความหรูหราและล้ำสมัย การออกแบบภายในเน้นเส้นสายที่เรียบง่ายแต่หรูหรา ใช้วัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุซอฟท์ทัชในห่อลายจุด เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง รองรับการปรับเอนได้เพื่อความสบายในการเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงที่รองรับภาษาไทย แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน และยังมีจอแสดงผลบนกระจกหน้าแบบ Head-Up Display เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Haval สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับจุดอับสายตาอีกทั้งยังมีระบบจอดรถอัตโนมัติที่ช่วยให้การเข้าจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น สุดท้ายคือเรื่องราคา Haval สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถ เอส ยู วี ที่มีความคุ้มค่าสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด โดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์หรูหราสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจและคุ้มค่าอย่างมาก สรุปแล้ว Haval สองพันยี่สิบหก คือรถ เอส ยู วี ที่รวมความทันสมัย ความหรูหราและสมรรถนะที่แข็งแกร่งไว้ด้วยกัน เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถคู่ใจในการเดินทางทุกรูปแบบ หากใครกำลังมองหารถใหม่ในปีนี้ บอกเลยว่าห้ามมองข้ามรุ่นนี้เด็ดขาด